สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับโน้ตบุ๊ก msi ตัวใหม่ล่าสัตว์เฮ้ยไม่ใช่ ล่าสุดครับผม MSI Sword Sword นะครับ ในรุ่น สิบห้า นิ้ว และ สิบเจ็ด นิ้ว เกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเจ๋งแจ๋ว ได้รับการดีไซน์มาจากดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกันนั้นสเปคของเขาน่าสนใจมาก มี สอง ขนาดให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบห้า นิ้ว หรือขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สเปคครับ ประกอบไปด้วย ซี พี ยู อย่าง Core ไอ เจ็ด นะฮะ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี มีให้เลือกก็คือ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กับ หนึ่ง เทราไบต์ ส่วนตัวของการ์ดจอเองไล่ไปตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ มีให้เลือกกันถึง สาม โมเดลด้วยกัน พร้อมกันนั้นพร้อมรองรับกับ Windows สิบเอ็ด แต่เราต้องอัปเกรดกันเองเนาะ เพราะตัวที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะเป็น Windows สิบ นะครับ ราคาเปิดกันเลยก็แล้วกัน ราคาในตัวที่ ADBIG ได้รับมารีวิวจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นตัว Core ไอ เจ็ด บวกการ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ แล้วก็จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ไอ้แกะกล่องมากันเรียบร้อย เจอกับ กระเป๋านะครับ MSI แบบนี้มากระเป๋าสะพายนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็กล่องของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ นี่ตัวกล่องนะจะเป็นกล่องใน รูปแบบใหม่นะครับของ MSI หน้าตาสะสวยสวยงามนะครับ จะเป็นลวดลายปัดลงไปแบบนี้นะฮะโลโก้ MSI แบบใหม่ แล้วก็สัญลักษณ์ MSI แบบใหม่ด้วย นี่คือรุ่นที่เราได้รับมาในส่วนของตัวสเปคนะครับ Sword สิบห้า เอ สิบเอ็ด ยู ดี นะครับ สเปคมีอะไรยังไงบ้าง หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วจอเป็น ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆ ตามที่ ADBIG ระบุเอาไว้เมื่อสักครู่ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์รองรับ Wi-Fi หก รองรับ Bluetooth ห้า นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ อัดแน่นอีกเยอะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ แต่ก่อนอื่น แกะมาดูกันก่อน อุ๊ย สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอะแดปเตอร์กัน นี่อะแดปเตอร์ ส่วนนี้คือ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือมาแบบนี้นะครับ อยู่ในซีลมาแบบนี้ มีตัวอะแดปเตอร์มานะครับของ MSI ซึ่งอะแดปเตอร์ก็จะเป็น อะแดปเตอร์ในรูปแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ในลักษณะนี้ของ Chicony นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาไว้เพื่อแน่นอนว่าเราต้องใช้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวโน้ตบุ๊กที่ผมเชื่อว่าเกมมิ่งโน้ตบุ๊กของ MSI เห็นกันไม่บ่อยนะครับ กับสีแบบนี้ครับ นั่นก็คือสีขาว อ่านี่คือ Sword สิบห้า นะครับ Sword Sword สวยมาก สีขาวแบบนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเอากล่อง เก็บลงไปก่อนก็แล้วกัน นี่คือตัว Sword สิบห้า นิ้วนะครับ ข้างหลัง จะเป็นลวดลายมังกรนะครับ ตรงนี้นะยิงเลเซอร์เอาไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นผืนเรียบลงไปทั้งตัวเลยนะครับ การออกแบบนะครับจากดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าซูโยชินากาโนะนะครับ เป็นนักออกแบบชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็เคยออกแบบในเรื่องของเกมที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ กับเด็กยุค เก้าสิบ นั่นก็คือ Romance of the Three Kingdom นั่นเอง หรือว่าสามก๊กนั่นเองนะครับว่ากันง่ายๆนะครับ สีข้างหลังจะเป็นสีขาว พลาสติกขาว ขาวจริงๆ ขาวมากๆนะครับ มาด้านหลังนะฮะจะถูกตัด ด้วยสีดำแบบนี้นะครับ ขาวกับดำตัดกันชัดเจน แกะอัปเกรดได้ไม่ยากมากนักนะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตาน่าจะแกะอัปเกรดได้ไม่ยากมากนัก ในส่วนของบริเวณด้านหลังเองก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับสองช่องตรงนี้ เป็นระบบการระบายความร้อนที่ชื่อว่า Cooler Boost ไฟ อันนี้แบบใหม่นะครับ มีตัวพัดลมสองตัว และ heat pipe สี่ท่ออยู่ด้านในนั่นเอง พอร์ตเชื่อมต่อครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อในบริเวณด้านซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สอง พอร์ตตรงนี้ ช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านขวาครับมีตัวพอร์ตแลนนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี ซี นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี เอ รวมถึง Audio Jack อันนี้เป็นพอร์ตในรูปแบบเทขวาอีกแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ก็จริงแต่พอร์ตยังเป็นเทขวาอยู่อันนี้น่าเสียดาย ใน gen หน้าน่าจะต้องเอาไว้ด้านซ้ายได้แล้วนะ ในฝั่งของพอร์ตนะครับ ในมุมมองผมนะ เพื่อนๆ อาจจะมองแตกต่างกับ ADBIG ก็ได้ อันนี้คือทัศนะของผมนะครับ เอาพอร์ตเทไว้ด้านซ้ายจะดีกว่า เปิดมานะครับ อุ้ยสวยอะอารมณ์ประมาณ ยานอวกาศนะครับ อารมณ์ประมาณยานอวกาศ เขาเรียกว่ากระสวยอวกาศอะไรแบบนี้ โทนมันจะเป็นโทนแบบขาวๆ จั๊วๆเลยนะครับ ไล่มาที่ตัวคีย์บอร์ดกันก่อนนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็เป็นสีขาวนะครับ ต้องยอมรับว่าดีไซน์ได้สวยจริงๆ แป้นเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เฮ้ย ดี แป้นเป็นภาษาไทย มีไฟนะครับ ไฟแสดงผล เขาจะเรียกไฟแสดงผลว่า Techno Blue นะครับ เป็นไฟแสดงผลแบบ Single Backlight การปรับไฟนะครับ สามารถกดฟังก์ชันและกด เอฟ แปด ได้เลยนะครับ มีความสว่างให้ปรับได้ สาม ระดับด้วยกันนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัว control ลัดต่างๆ อีกเยอะมาก สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือกดฟังก์ชันแล้วกดลูกศรขึ้น มันจะเป็นการเร่งรอบการระบายความร้อน ถ้าบวกกับการกดฟังก์ชันและกดในปุ่มของตัว เอฟ เจ็ด นะครับ มันจะเป็นโหมดนะครับ ในการใช้งานเช่น Performance Balance นะครับ Silent Power Saving ต่างๆ ถ้ากดเป็น Performance ด้วย แล้วกดเร่งรอบพัดลมด้วย เครื่องของคุณจะเพิ่มประสิทธิภาพได้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ชอบมาก ขาวสวย ขอบของตัวแป้นพิมพ์เองจะขับสีออกมาได้ดีด้วยเพราะเป็นขอบใสนะครับ บริเวณที่พักมือโดยรอบสวยมากนะ เป็นสีขาวล้วนหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัว Touchpad สีขาวเทซ้ายมานะครับ เทซ้ายมาตรงนี้ใช้งานได้ค่อนข้างแน่นอนว่าสะดวกเพราะผืนมันใหญ่นะครับ เป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่ม มีสติกเกอร์ Core ไอ เซเว่น และตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ อยู่บริเวณด้านซ้าย ถัดมาด้านล่างตรงนี้นั่นเอง ไม่มีสติกเกอร์ระเกะระกะกวนใจบริเวณตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานเอง หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ มีในเรื่องของขอบเขตสีอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐาน เอ็น ที เอส ซี นะครับ จอเป็นแบบด้าน นี่เล่นกับไฟให้ดูกัน จะสังเกตเห็นว่าเป็นจอด้าน ดังนั้นมันจะ ลดในเรื่องของการสะท้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกเหนือจากนี้ด้านบนเองก็ยังมีในเรื่องของกล้องเว็บแคมด้วย พร้อมกับไมโครโฟนคู่ ใครที่ถามในเรื่องของตัวจอนะครับ ว่าเอ๊ะเล่นเกมได้ดีแค่ไหน ตัวจอตัวนี้หายห่วง เพราะเป็นจอ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ขับภาพออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลย ถ้าให้สังเกตกันตรงนี้จะเห็นโลโก้ msi ด้วยนะครับ เขียนว่าแรง <laughs> ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นโลโก้ msi นั่นเองนะครับ ขอบจอค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ ทำให้ตัว body เนี่ยไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมากนัก พกพาไปไหนมาไหนได้สบายๆอ้อผมลืมพูดถึงไปในเรื่องของตัวแป้นพิมพ์ ย้อนกลับมานิดนึงในส่วนของตัว ปุ่มตัวเลขนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามีเข้ามาด้วยบริเวณด้านขวามือนะครับ ปุ่มลูกศรเองถึงแม้จะไม่ใช่ไซส์ใหญ่เท่าตัวแป้นพิมพ์ แต่ก็เป็นแบบแยกโซนมาแบบนี้ ผมมองว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับ ด้วยความที่แน่นอนว่า MSI เขา collaboration กับใน Steel Series มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ก็จะพัฒนาคีย์บอร์ดได้ดีมาก ตัวคีย์เนี่ยจะมีในเรื่องของ Travel อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรด้วยกันนะครับทำให้กดได้ค่อนข้างมัน ตัวโน้ตบุ๊กเองก็แข็งแรงทนทาน แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กสามารถระนาบไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ก็ยังได้ ตัวบานพับนะครับจะอยู่บริเวณทั้งสองฝั่งนะครับเป็นบานพับในตระกูล จี เอฟ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้คนที่ยังไม่รู้นะฮะเจ้าตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กในซีรีส์ จี เอฟ นะอ่าแต่ก็จะเป็นชื่อในเรื่องของการค้าก็จะเป็น Sword Sword นั่นเองนะครับตัวบอดี้เป็นลักษณะประมาณนี้ภาพรวมถือว่าค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของหน้าตานะครับรวมไปถึงในเรื่องของสเปคด้วย เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าประสิทธิภาพของเจ้า Sword เนี่ยมันจะเร็วและแรงแค่ไหนในตัว สิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับความร้อนจะเอาอยู่หรือไม่แล้วจะอัปเดตอะไรได้บ้างตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เรามาดูการอัปเกรดกันนะครับของเจ้าโน้ตบุ๊ก Sword สิบห้า นะครับแกะฝาหลังออกมาด้วยการขันน็อตทั้งหมดนะครับเขาจะมีน็อตสั้นอยู่แค่ตัวเดียวที่เหลือน็อตยาวทั้งหมดสามารถแกะได้ง่ายๆเลยนะครับพอแกะเข้ามาคุณก็จะเจอกับในฝั่งของตัวชุดระบายความร้อนที่เป็นตัว Cooler Boost ไฟว์ นะครับในฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของตัวการ์ดจอในฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของตัว ซี พี ยู ด้านนี้จะเป็นในส่วนของตัว แรม ใส่มาเป็นแบบ Dual Channel อยู่แล้วนะครับ สิบหก กิกะไบต์ ของ เอส เค Hynix นะครับ เอส เอส ดี ของ Kingston นะครับก็ใส่มาให้นะครับ และคุณยังสามารถอัปเกรดในฝั่งของตัว Hard Disk หรือ เอส เอส ดี ที่เป็นในรูปแบบ SATA ได้อีกหนึ่งตัวเนาะส่วนด้านนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่ในเรื่องของการอัปเกรดต้องยอมรับว่าเข้าถึงได้ค่อนข้างที่จะง่ายทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไม่หมดประกันนะครับสามารถอัปเกรดได้ง่ายๆกันแบบนี้เลยเนาะสำหรับเจ้า Sword สิบห้า นะครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก เอ็งอยากเข้ากลุ่มเล็บตาดกับลุงสินะ ยินดีที่รู้จักนะครับลุงผมไปแล้ว ขอบใจที่เอ็งเสนอตัว แก๊งของลุงที่ต่อสู้กับพวกเผด็จการมาถึงทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าแก๊งของลุงมีโกด ง่ายๆแค่สามข้อ <laughs> กฎข้อที่หนึ่ง กองโจรที่ดี จะต้องซ่อนตัวแบบแนบเนียน เพราะว่าไอ้พวกคนเลวเนี่ยมันมีหูตาอยู่ทุกที่ถ้าพรางตัวเป็นแล้วจะรอด กฎข้อที่สอง กองโจรที่ดี จะต้องเชี่ยวสภาพแวดล้อม ดูอย่างลุงสิ
ประสิทธิภาพ โอ้ หายห่วงอยู่แล้ว หน้าตาดีมาก สีขาว ใครที่ชื่นชอบโน้ตบุ๊กโทนขาวในสไตล์แบบ Space Space หน่อยไซไฟแฟนตาซีหน่อย ตัวนี้ผมว่าเพื่อนๆ น่าจะชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งไฟเอ่ยทั้งตัวแป้นพิมพ์เอ่ยทั้งดีไซน์เอ่ยจัดว่าแจ๋วมากเลย โดยเฉพาะกับฝาหลังเนี่ยมันขา วขาวจริงๆ คนที่ชอบความขาวน่าจะเป็นปลื้มอย่างแน่นอน แต่จริงๆนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลของเท่าไหร่ เน้นใช้งานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะเปื้อนง่าย ถ้าไม่เช็ดผมว่ามันก็จะดูเลอะๆดูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ก็ลองพิจารณาดูกันเอานะครับว่าชอบสีนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ชอบเขาก็ยังมีตัวคาตานะอยู่เนาะให้เลือกซื้อเลือกหากันได้สำหรับ MSI แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับในเรื่องของการเล่นเกมอันนี้ดี ในเรื่องของการทำงานและ render เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าตอนผม test ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู เนี่ยความร้อนมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ peak สูงสุดไปถึง เก้าสิบหก องศากันเลยทีเดียวกับการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันใช้ทำงานได้ไหม ใช้ได้ปกติครับ แต่ clock มันจะ drop ไปเหลือประมาณสัก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คุณต้องทราบไว้ถ้าจะใช้เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ แต่อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้ามันร้อนมันก็จะคุมอุณหภูมิและจะ drop clock ลงเป็นปกติของเจ้าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการอัปเกรดก็ตามสไตล์ MSI นะครับ สามารถแกะอัปเกรดแกะ maintenance ต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะสะดวกในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ง่ายแบบง่ายเวอร์ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการอัปเกรด รวมไปถึงในเรื่องของบริการหลังการขายหรือประกันนั่นเองนะครับ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้จะมีบริการหลังการขาย สอง ปีจากทาง เอส วี โอ เอ แต่ในเรื่องของแบตเตอรี่และอะแดปเตอร์จะรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Sword สิบห้า รวมไปถึง Sword สิบเจ็ด ถ้ามีโอกาสจะหามารีวิวให้ อยากจะลองตัว สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ ราคาเองนะครับในตัวที่เราได้รับมารีวิวก็จะอยู่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ตัวอื่นๆกำลังจะเข้ามานะฮะ ถ้าถามในมุมผมนะ ผมอยากได้ตัวที่เป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ น่ะน่าจะเฟี้ยวนะฮะ แต่ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่อยู่ในเจ้า Sword สิบห้า ตัวนี้ก็แรงมากๆแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ หรืออยากจะให้รีวิวเกมมิ่งโน้ตบุ๊ก MSI ตัวไหนอย่างไร พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว ADBIG จะมาตอบให้ หรือถ้าอยากจะสอยเจ้าตัวนี้ผมแปะเอาไว้ใต้ description แล้วไปลองส่องไปลองกดหรือแม้แต่ไปลองกันดูก่อนก็ได้นะครับ ชอบไม่ชอบค่อยตัดสินใจหน้างาน วันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กสายขาวตัวนี้ แล้วเจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้าครับ วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ